สวัสดีครับวันนี้มาส่องธนบัตรสิบ บาทหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหน้าธนบัตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ธนบัตรฉบับนี้ไม่ผ่านการใช้นะครับราคาประเมินฉบับละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ วันนี้ก็จะมาส่องธนบัตรให้ชมนะครับ ตรงกลางธนบัตรด้านบนนะครับพระครุฑผ่านะครับ ด้านล่างอักษรข้อความรัฐบาลไทย ตัวอักษรนะครับก็จะมีขอบขาวนะครับมีเงานะครับ ด้านล่างนะครับอักษรข้อความ ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย บรรทัดต่อมานะครับด้านล่างนะครับอักษรข้อความสิบ บาท ตัวอักษรนะครับเป็นขอบขาวมีเงานะครับ สำหรับตรงนี้นะครับเป็นตัวเลขสิบอาราบิกนะครับเป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร ขยายขึ้นมานะครับ นะครับตัวเลขนะครับก็จะมีขอบขาวนะครับ ภายในตัวเลขนะครับก็จะมีเส้นแนวนอนอยู่ด้านในนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับมุมขวาด้านล่างนะครับเป็นช้างสามเสียนนะครับ นะครับขยายขึ้นมานะครับเป็นช้างไอราพตนะครับช้างสามเสียนนะครับ นะครับลายเส้นนะครับมีความละเอียดสวยงามคมชัดนะครับ มุมขวาด้านบนนะครับเป็นตัวเลขสิบไทยนะครับ ตัวเลขนะครับขอบขาวมีเงานะครับ ภายในตัวเลขนะครับก็จะมีเส้นแนวนอนนะครับอยู่ด้านในนะครับ นะครับด้านล่างตรงนี้นะครับ สุนทรหงส์ลดาลมนะครับ นี่ครับเป็นลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ต่อมานะครับลายเซ็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ป่วยอึ้งภากรนะครับ ด้านล่างธนบัตรนะครับ นี่ครับมีตัวหนังสือนะครับ นี่ครับตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับโทมัสเดลาลูแอนด์คอมพานีลิมิเต็ดลอนดอนนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับผลิตที่ประเทศอังกฤษนะครับ ผลิตโดยบริษัทโทมัสเดลาลูนะครับ ในกลุ่มนักสะสมธนบัตรนะครับก็จะเรียกกันว่าแบงค์สิบบาทโทมัสแบบเก้านะครับ สีของธนบัตรนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับ เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับอยู่ในซองพลาสติกใสนะครับ พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับตรงกลางนะครับพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ มุมซ้ายด้านบนนะครับเป็นตัวเลขสิบไทยนะครับ เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร ขยายขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับ ตัวเลขขอบขาวมีเงานะครับภายในตัวเลขนะครับก็จะมีเส้น แนวขวางอยู่ด้านในนะครับ มุมขวาด้านบนนะครับเป็นตัวเลขสิบอาราบิกนะครับ นี่ครับตัวเลขนะครับ ขอบขาวมีเงานะครับ ด้านหลังธนบัตรด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับก็มี นี่ครับตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ โทมัสเดลาลูแอนด์ คอมพานีลิมิเต็ดลอนดอนนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นโทษของการปลอมแปลงธนบัตรนะครับ โทษของการปลอมแปลงธนบัตรนะครับ อักษรข้อความ โทษฐานปลอมหรือแปลงธนบัตร คือจำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกอย่างสูง ยี่สิบ ปี และปรับอย่างสูง สี่หมื่น บาทนะครับ ตรงกลางธนบัตรด้านหลังนะครับพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ นะครับตรงกลางนะครับ ก็จะมีโดมขนาดใหญ่นะครับ และก็จะมีโดมขนาดเล็กอยู่โดยรอบนะครับ พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับสร้างจากหินอ่อนที่สั่งมาจากประเทศอิตาลีนะครับ สร้างในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับรัชกาลที่ห้ามาสวรรคตก่อนนะครับ พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับก็มาสร้างเสร็จในสมัยรัชกาลที่หกนะครับ ในวงกลมสีขาวนะครับก็จะเป็นลายน้ำรัชกาลที่เก้านะครับ ตอนนี้นะครับก็นำธนบัตรมาส่องกับหลอดไฟนะครับก็จะเห็นลายน้ำรัชกาลที่เก้านะครับ พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับ ลายน้ำนะครับก็สามารถมองเห็นได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรสิบบาทหมุนเวียนแบบเก้านะครับเป็นธนบัตรของแท้นะครับมีลายน้ำนะครับ วันนี้นะครับก็มาส่องธนบัตรให้ชมนะครับ ก็เป็นธนบัตร หมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ